วีคแปดลงไปด้วย อย่าลืมติดตามดูด้วยนะ วีคเจ็ดอ่ะผมเครียดมากเลยอ่ะ เมื่อวานเล่นเครียดเครียดที่มันที่ติดเดดดอแล้วจะตายอ่ะ ผมเซ็งมากเลยจริงๆนะ
แสงสว่างจะนำเราสู่ชัยชนะ
เออแต่โชคดีที่สามารถหลุดรอดมาได้แล้วอ่ะ deck นี้เล่นไงเนี่ย deck นี้เล่นไงอ่ะ อยู่ด้วยกันนานๆหน่อย แหม พรุ่งนี้ต้องทำงานครับ <coughs> ขาดตอนจะลงแดง ใจเย็น เป็นเด็กไลล่าเหรอ ผมว่าจะคอยลงเจ้านี่เลยอะเพิ่มกล้วยมาจะได้เล่นนี่แล้วก็บับบับ
ถ้าแบบนี้ล่ะ
ถ้าเล่นเจ้านี่เลยแล้วมันเล่น overload ทีจุกเลย หรือไม่ต้องทำอะไรก็ได้ <coughs> สวยอ่ะ deck ทองมันสวยอ่ะ มันสวยอ่ะ มันสวยจริงๆอ่ะ มันสวยแบบ มันสวยอ่ะ เคาะไปด้วยเหรออย่างนี้ก็เสีย durability แบบนิดนึงนิดนึงเหมือนกันนะเนี่ย เนาะ โอ้ <coughs> จะไม่ได้ว่ามีอาวุธที่ใส่เวทสามใบและเสกมังกรด้วยไหมหรอ
ถ้าแบบนี้ล่ะ
คุณไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เล่นแบบตลกตลกหน่อยนะ คือ maintain อะ maintain ถ้าใช่จริงอะผมจะเก็บผมอาจจะเลยเก็บ spell เอาไว้เยอะหน่อยอะ <coughs> เขาเล่นอะไรไร้สาระผมยังพอใบ้ได้อยู่ โอ้ยนั่นแหละมันก็ใบ้เราคืน ไม่เป็นไร ผมมีอีกตัวหนึ่งบนมือ โอ้แล้วถ้าได้เขาเขาได้เสาเวทนี่เขาจะไม่เสียดายเหรอเขาได้เสาทอนเขารู้อยู่แล้วว่าเขาจะได้เสาทอนครับเขาก็เลยเล่นแบบนั้น ก็แย่ละ อืมแล้วมันจะล้นมือจริงๆอะแหละ มันไม่มี option นี่ ผมอยากจะเก็บใบนี้ไว้นะ แต่ว่าเห็นทีต้องเล่นแล้วล่ะ ไม่งั้นไพ่เต็มมือครับ
ข้าต้องคิดให้ดี
ไม่งั้นก็เล่นอย่างนี้ไหม เราก็ buff ให้เอามาเอาเนี่ยกลับขึ้นมือมา หรือว่าเราอยากได้ใบนี้ขึ้นมือ ใบเนี้ยผมว่ามันเป็นหนึ่งในใบสำคัญเลยล่ะ อืม buff แค่นี้ก็พอมั้ง เนาะ ไม่ต้องไปกังวลอะไรศัตรูมันมากหรอก ผมยังไม่ได้ศึกษา deck นี้ ผมเลยไม่รู้ว่าชัยชนะมันคืออะไร มันต้องศึกษาก่อน โอเค เขาใช้ เขาใช้เฮกไปแล้วนะ เขาใช้เฮกไปแล้วนะ เฮกหมดละ แล้วก็อาวุธนี้พังละ ไม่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 ใช่กล้วย <laughs> จะกล้วยอย่างเดียวเลย ก๊อปหนึ่งหนึ่งดีกว่า เทิร์นต่อไปก็เล่นเจ้านี้ได้อยู่ดีเนาะ ก็ไม่ต้องไม่ต้องใช้อะไรเพิ่มแล้ว แค่นี้ก็พอ ก๊อปไปเนี่ยดีกว่าผมว่า สุลไกสุสาน อืม สามารถตีได้เลยด้วยเหรอเนี่ย หลายกาดไม่เลว ว้าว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 ต้องตัวอย่างนี้สิ ใช่เลย ไอเนี่ยใช่เลย ล่อให้มันลงมาเยอะกว่านี้ไหม อืม เนี่ย Mister Clear Board เลยเนี่ย คุณเกาหลีครับ คุณน่าจะเล่นอะไรที่มันแบบเยอะจริงๆเลยนะ เออเอาแบบว่าให้ผมแบบ ไม่ไหวแล้ว ไม่ได้ ยังไงผมก็ต้องทำลายคุณแล้ว เอาอย่างนั้นเลย คุณอย่าเล่นจอกแจ๊กจอกแจ๊ก โอเค
คือหัวใจเยือกแข็งแห่งเกิด
แฟบไหนดูซิว่าจะได้เป็น stat เท่าไหร่แฟบโอ้แย่แล้วมีไอ้บ้านนั้นด้วย มีบ้านนั้นด้วย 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 ใบมันก่อน คือผมขอเวลา คุณคุณอย่ามาบังคับผม ผมต้องการเวลาคิด เข้าใจไหมห้าม ห้ามเด็ดขาดน่าเกลียด เฮ้ย
อืม
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หก เจ็ด ก็จะโดน หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ เล่นไม่เป็นอ่ะเด็กเนี้ยจริงๆ ผมเล่นไม่เป็นจริงๆนะคือไม่รู้ว่า มันจะต้องชนะด้วยอะไรอ่ะ เล่นไม่เป็นเว้ย <laughs> มั่วแล้ว มั่วแล้วไม่เป็นแล้ว เล่นไม่เป็นเว้ยมั่วเลย เอาไปนว่ามันเทรนมันก็ตายด้วยอ่ะ อยู่วิ่ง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  โอเคโอเคโอเค แล้วก็บับปิ้วกลายไปเป็นค่าไล่ค่าไล่สิบกระจอกกว่าเดิมแน่ค่าไล่สิบอ่ะอุ้ยบวก เอช พี โอเค ไม่มีประโยชน์เลยเอามันมาไม่น่าจะมีประโยชน์ อืม อืมเล่นไงเล่นไม่เป็นนะ เอามันมาก็ได้ <coughs> โลกจังครับโลกสิ คือคุณเคยจับเด็กที่คุณไม่เคยใช้มาก่อนปะเนี่ยรู้สึกอย่างนั้นอยู่อะ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ
สายลมเยือกแข็งแห่งนอร์ทแลนด์จะพัดพาวิญญาณเจ้าไป
<coughs> อึดละสิฮะ คุณต้องเทรดสองตัวนะไม่งั้นมันไม่ตายนะครับ คุณเกาหลี พอที่รู้ผมโดนแปด แปด สิบหกโอ้โหจะตายแล้วเนี่ย แฮป แฮปมันคงไม่เปลี่ยนไปเป็นตัวชาร์จอะไรเจ๋งๆหรอก อย่า overload ใส่หน้านะ เดท โอ้ เกมนี้มันยังไม่จบ
ทีมที่ดีต้องมีจิตวิญญาณ
มันยังไม่จบ ยังไม่จบ มันยังไม่จบ
มีคนเจ็บไหม
ยังไม่จบ ยังไม่จบ
มีคนเจ็บไหม
เหลือคำบรรยาย
แน่นอนอยู่แล้ว สรุปมันมี Lightning Storm ปึ้ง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 ระเบิดอยู่ดีขี้โกง เฮ้อแต่เราขึ้นว่าเราพูดว่าข้าชนะแล้ว เจ้าชนะแล้วแปลว่าผมหนีทันครับ หลอกผมอ่ะ ไม่เห็นมีไลล่าเลยอ่ะ เด็กนี้ไม่มี กดใหม่ ไม่เอาไม่ยอม โดนหลอก แหมมันไม่ได้ไม่ได้คนเดิมหรอก หมายถึงว่าผมไม่ได้เล่นอันเดิมหรอก จริงป่ะ
จงคุกเข่าให้กับพลังอำนาจแห่งเหล่าเอลฟ์
ดูมแฮมเมอร์
อืม โอเค curve play มาเลยคุณเกาหลี คุณเกาหลีคุณจะทำอะไรครับ คุณจะติดไอ้เจ้าอาวุธสกปรกอ๋อไม่ติด คุณไม่จำเป็นต้องต่อให้นะ ผมอยากเห็นคุณใช้ hero power เจาะหน้าว่าซีเค ก็ต้องตีอ่ะ ลองตีดูสิ โอ้โอ้ย <coughs> ตบไก่ตรงไหนเขาไม่ใช่ไก่นะ ดูการ์ดทอง ดูฮีโร่ทองคนเนี้ย แล้วไม่ใช่ whizbang ด้วย คำนวณได้จากว่าเขาเป็นฮีโร่ทองแต่การ์ดเขาไม่ทอง แปลว่าเขาไม่ใช่ whizbang สวยละ มีอีกเหรอ อย่าบอกนะ หมางี่เง่า โอเค ตกใจ อย่างเงี้ยก็จะไปเกือบหมดเลยไร้กาดมาก เขามี skin ด้วยเนอะก็ถูกต้อง รอก่อน ไม่มีวันตายครับ unit ของทีมผมไม่มีวันตาย มันจะเกิดขึ้นมาได้เรื่อยๆ เดี๋ยวผมก็จะใช้ เออมันตายละ ตายก็ได้ โอ้แพ้แล้วล่ะ เครียดเลยนะเนี่ย เจอ deck เจอการ์ดอย่างเงี้ย เนาะ คุณจะถามว่า deck อะไรครับ เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่ามันคือ deck อะไร <coughs> แต่พอพอพอจะรู้อยู่ว่ามันเกี่ยวข้องกับบอร์ดสูงมากเลย เหมือนศัตรูก็น่าจะรู้ด้วยนะว่าผมมา deck อะไร อืม เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย
ข้าว่า ข้ามีของ
เหมือนในนี้จะเหมือนจะจามแต่ก็ไม่จามคุณเคยไหมทรมานนะเหมือนจะจามแต่เราไม่ได้จามครับ มันจะทรมานอะแบบ ไม่มา ไม่มาไอ้ตรงนั้นแบบโหสุดยอดเลย ถ้ามีแปลงร่างด้วยถ้ามีจริงๆนะ ผมขอ top deck turn ต่อไปเลย
ทำอะไรดี
เพาะพันธุ์ ใจสี่ โอ้โอเค อาวุธเขาเฉาะไม่ตาย ก็ดีนะ สามตัว ไร้กาจมาก อืม หืม เพื่อนที่เราผมเล่นไปใบเดียวเองอะ <coughs> ผมไม่รู้ไงว่าผมผมมีใบแบบนี้ด้วย ก็ต้องเทรดแล้วเนาะ แล้วก็หวังว่าจะได้รับอะไรที่มัน มันไม่ได้อะไรที่ดีๆหรอกเชื่อเหอะ
ข้าว่า
ไม่ได้หรอก ลองเล่นแบบโยโร่แล้วกัน โยโร่
อารีนาเต็มแล้ว ไปซะ
โยโร
เจ้าว่าใครขี้เหร่
่ เฮ้ย ไม่ได้ตัวเจ๋ง คุณเดาสิไพ่ใบสุดท้ายของผมคืออะไร ที่อยู่บนมือผมเนี่ยคืออะไร คุณห้ามแปลงร่างเป็นเร็กซ่าอีกตัวหนึ่งแน่นอน คุณต้องเป็นตัวนี้แหละคุณห้ามแปลงมันผิดกฎ ห้ามทำเด็ดขาดถ้าคุณทำนะผมจะกดยอมแพ้ให้คุณเห็นนั่น top deck มัน top deck อะ ไม่ยอม ไม่ยอม ยอมก็ได้
เจ้าชนะแล้วสหาย
อีกตาไม่สบายใจ เออ ไม่เป็นไร เร็กซ่าตัวนั้นนะผมไม่เป็นไรผมมาจัดการเร็กซ่าคนนี้ดีกว่า
คืนกินวิญญาณเจ้า
ฮะ หาใบอื่น โอเค โอเค ผมโอเค โอเค ได้อยู่
ได้ ข้าจะจัดการให้เลย
โดนแน่กระแทกแน่ เทรดสิครับพี่รออะไร อ่าแต่ว่า
ข้าเอา
ผมดีกว่า
เรียกข้าด้วยเหตุใด
มันต้อง trade อยู่แล้วมันไม่มีใครไม่ trade หรอกจริงไหมล่ะไม่มีใครปล่อยให้เจ้าไฮยีน่าตัวนี้มันโตโตขึ้นไปเรื่อยๆหรอก ในที่สุดไฮยีน่าเขาก็หมด deck ครับ
รับบัญชา
คุณรอโอกาสจะทำอย่างนี้มาหลาย turn แล้วใช่ไหมผมรู้ คุณรอมาหลาย turn แล้ว รู้ไหมผมอยากให้มันทิ้งอะไร ไม่ใช่ใบนั้น ผมอยากให้มันทิ้งใบเนี้ย คุณเอาใบนี้ออกไปให้ผมทีครับ นั่นแหละแล้วก็แถบหาอีกตัวหนึ่งก็เรียบร้อยแล้ว
ชา
โอเค
จะจัดการให้เลย
จ้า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  นั่นไม่ใช่ปัญหาเข้าใจไหม อันนี้คือ value play
โอ้ เจ้ามีปัญหาแล้วล่ะ
แต่ไพ่เริ่มไม่ใช่ละ ไอใบนี้นี่เจอมาหลายตัวแล้ว ผมยังมีโอกาสอีก turn หนึ่งที่จะจั่วให้ได้ เจ้าตัวนั้นตอนนี้ไพ่ผมอ่ะมันเริ่มมันเริ่มจะไม่ใช่ละมันเริ่มแย่ อืม ดูมกาอันนี้สิใช่ อันนี้สิใช่ trade ไว้เพื่อความน่ารักไหม trade ไว้เพื่อความน่ารักแล้วกันเพราะเอช
ได้ค่ะ
พี ผมต่ำ พิศาจน่าจะใส่ quest มาให้ด้วยนะครับนั่นน่ะสิถ้าเป็น quest นะสนุกกว่านี้เยอะเลยอะ เนาะ พอมันไม่ใช่ทีนี่มัน มันความน่ากลัวมันหายไปเยอะอะ ตัวให้ทิ้งแล้วบัฟทิ้งแล้วก๊อปอยู่ไหนไม่รู้ครับไม่เคยขึ้นมาให้ผมเลยครับ จริงๆ ไม่รู้ล่ะมันต้องมาตานี้แน่ๆฮึบ นี่คนใจครับ ปกป้องดูมการ์ดไว้
ได้ค่ะนายท่าน
อืมอืม turn ต่อไป ลีโต้ แล้วมันจะทำไม โอ้ดูมการ์ดเรา สวยแล้ว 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 เอื้อ ฮึบ ถอนมีเนียน
เรียกข้าด้วยเหตุใด
ควรจะ tap ไหม ควร tap ครับหาดูมการ์ด โอเคถอน อีกคำถามหนึ่งผมควรจะ trade หรือไม่ trade ผมไม่ควรจะ trade ครับ
ได้ค่ะนายท่าน
trade ไม่ trade ก็ตายอยู่ดี ถ้ามันมี kill command ใช่ไหม trade ไม่ trade ก็ตายอยู่ดีเพราะฉะนั้นตีหน้าไปเถอะ มันมี kill command ครับ ยังไม่จบ tap อยู่แล้ว โอ้ my god ไฟฟลาย
ได้ค่ะนายท่าน
ยังไง มันก็ตายอยู่ดีอะ ตอนนี้ก็จะมีสามก็จะเป็นสี่ บวกเข้าไปอีกหนึ่ง ก็จะกลายเป็นเอ่อก็จะกลายเป็นห้าใบห้าใบเคาะไอ้บ้านนั่นก็จะไม่ตายห้าใบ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 นี่แหละ มันมีรีโต้อะแต่มันไม่ยอมนั่นผมนี่ผมตายแบบ ผมตายแบบตายอะ อันเนี้ยเป็นเกมแรกที่ผมตายครับ ไร้กาดอะ จะโทษไพ่หรือโทษอะไรดีผมไม่โทษอะไรทั้งนั้นขออีกตาหนึ่ง นี่ผมโดน บี เอ็ม แล้วเนี่ย นี่ผมโดนศัตรูมัน บี เอ็ม ใส่แล้วเนี่ย ตานี้สุดท้ายแล้วของจริงแพ้ชนะจะจบในตานี้ครับ คราวนี้แพ้ชนะจะจบในตานี้เลยจริงๆแต่ถ้าเป็นไปได้ก็ขอชนะไงแต่ถ้าแพ้ละครั้งคาอาจจะมีต่ออีก
พบกับ
ซานิจัง
ออกล่ากันเถอะข้าจะสู้อย่างมีเกียรติ
มันมีเด็กนี้จริงๆเหรอเนี่ย ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะเด็กพาลาดินแบบเนี้ย แต่เท่น่าดูเลยนะ มาเลยเจ้าแมวจู่โจม อ๋อรู้แล้วโอเค <coughs> ไม่รู้หรอกก็พูดไปงั้นแหละ น่าจะเมกแหละ มองดูมันก็ไม่น่าจะใช่เด็กอื่นนอกจากเมกใช่ไหม อุ้ยทีนี้ผมก็รู้สิ เขาน่าจะเล่นแมวลูกของมันอะออกมาก่อนไงผมจะได้ไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ ถูกมันต้องเป็นเวทชุบแน่ๆ เฮ้ย <coughs> สู้ๆ ตัวฉันอีกคน คู่หู ไม่ใช่มัน Deadly Shot ตาดีนี่ผมจะเกลียดมันมากเลยนะ ถ้ามันทำนะ
เจอหมาของข้าหน่อย
โอเค เจ็บหน้า คิดสิ ตัวเราคิดสิ ว่าเราจะจัดการยังไงให้ดีที่สุด
อืม
ต้องทำยังไงก็ได้อะให้ผมมีพวกนี้มันรอด ไปใน turn ต่อไป
ขอข้าคิดก่อน
ใช้เท่าไหร่หนึ่งถ้าหนึ่งก็น่าเกลียด ถ้าหนึ่งน่าเกลียดต้องใช้อะไร มอบโล่ศักดิ์สิทธิ์ให้มัน
อย่าฝ่าฝืนกฎ
<coughs> สู้ๆ ไอ้บ้านี่แก โอ้ยติด ดี วาย Shield เจ้าบ้านั่นก็บัฟโหดขึ้นไปอีก แล้วผมก็ไม่มี Defender นี่นั่นละ คอยนั่นละ ผมต้องยื้ออีกสอง turn เพื่อที่ว่าผมจะได้เล่นเอ่อทาริม นั่นน่าจะเป็น Kill Command ไม่ถ้าถ้าเป็นไอ้เจาะเจาะใจใจสี่ทำ damage สามเรียกสามสามเขาทำไปแล้ว ใช่ไหมมันไม่มีเหตุผลที่เขาจะไม่เล่นใบนั้น ไม่มี ที่เขาไม่เล่นก็เพราะว่า มันไม่ใช่ไง Kill Command ผมยื้อได้ไม่ถึง turn ต่อไปหรอก นี่มันก็เก้าแล้วอะ จูบทุกตาเลยครับ หนักเกินไปตีไม่ได้จบแพ้ เลิกนอน
ชัยชนะเป็นของเจ้าแล้ว
นอน น่าเบื่อเวลาเจอไอ้เจ้าไฮยีน่า โอ้ยฆ่ามันไม่ได้นี่มันก็โตเอาโตเอาเนาะ